主様、よろしければ一緒に泳ぎの練習をしましょう。
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Re: Dive ครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวละคร Kokkoro Summer กันนะครับ โดย Kokkoro Summer เนี่ยเราจะสามารถได้มาฟรีๆเลยครับผมโดยการเข้าร่วมกิจกรรมพักร้อนสุดอันตรายครับผม และก็วิธีการจะได้น้องเข้ามาเนี่ยปลดล็อกเนี่ยก็แค่ตีปลาหมึกครับผมบอสอีเวนต์รอบนี้นะ จะแบบระดับไหนก็ได้ครับผมแค่ 5 รอบก็จะปลดล็อกได้ทันทีนะครับแต่เมื่อปลดล็อกมาแล้วเนี่ยจะมีคำถามคำถามหนึ่งถามมาเสมอครับว่าเราอยากจะอัพดาวน้องอ่ะให้อัพยังไงนะครับผมและจะหาเศษน้องจากไหนครับก็วิธีตามมาตรฐานครับผมง่ายๆเลยนะก็คือการเล่นกิจกรรมอีเวนต์นะครับกิจกรรมอีเวนต์เนี่ยก็จะมีการแจกเศษครับผมของ
行きましょう。
Kokkoro นะครับผมอยู่แล้วนะก็คือในระดับของแต่ละระดับเนี่ยครับผมก็จะแจกมานะครับเราก็สามารถจะฟาร์มทุกวันได้นะครับหรือไม่ก็จะเป็นการตีบอสครับผมในส่วนของ hard หรือ very hard จะมีโอกาส drop นะครับผมเศษ Kokkoro ครับโดยเฉพาะบอส very hard เนี่ยจะการันตีชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่อยากฟาร์มเศษ Kokkoro นะครับผมก็แนะนำนะครับผมให้พยายามตีบอส very hard ทุกวันนะครับแต่ถ้าเกิดตีไม่ไหวจริงๆนะหรือต้องใช้จำนวนรอบในการตีผมก็แนะนำกลับไปตี hard ดีกว่านะครับเพราะถ้าเกิดตี6รอบไปนี่ก็เรียกว่าขาดทุนแล้วล่ะครับนะโอเคครับเรามาในพูดถึงส่วนอื่นแล้วนอกจากนี้ครับผมนอกจากการเล่นในส่วนของกิจกรรมแล้วนะครับผมเราก็ยังสามารถจะ
主様と海。
หมุนรับแลกของรางวัลครับผมตรงส่วนนี้ก็จะมีส่วนเศษของ
ギルド管理協会です。
Kokkoro นะครับผมเช่นเดียวกันนะโดยมีตั้งแต่ระดับ 2 ระดับ 4 และก็ระดับ
討伐証をお持ちでしたら報酬交換できますよ。
5 ครับ โดยระดับ5เนี่ยก็จะเป็นการวนหาไปเรื่อยๆนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครสามารถจะวนได้เรื่อยๆนะครับเราก็จะสามารถรับของรางวัลนะครับผมในส่วนของ Memory Piece Kokkoro ได้เรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะทีนี้เรามาพูดถึงอีกอันนึงครับผมถ้าเกิดกิจกรรมมันหมดไปแล้วล่ะ ถ้าเกิดกิจกรรมหมดไปแล้วนะครับผมเราก็สามารถจะแลกเศษโคโคโรได้จาก
警護員の皆様に水着を選んでいただきました。
การใช้ร้านค้าครับผมใช้ผลึกเทพธิดาครับ
主様、旅の準備を整えて、
เราก็สามารถจะแลกได้เช่นเดียวกันนะครับ
より充実した冒険をいたしましょう。
นะซึ่งตัวส่วนนี้ก็ถ้าเกิดใครมีเศษเหลือนะครับผมก็และอยากเล่น Kokkoro ก็สามารถปั้นขึ้นมาได้นะครับ ทีนี้เรามาพูดในส่วนของ skill นะครับผมหรือการวิธีการเล่นของ Kokkoro Summer ดีกว่า Kokkoro ตอนนี้ของผมแค่2ดาวนะครับผมดังนั้นเนี่ยการใช้งานอาจจะยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะถ้าอยากให้เห็นผลจริงๆอ่ะต้องประมาณ3ดาวถึง4ดาวขึ้นไปนะครับถ้า5ดาวได้จะสุดยอดเลย แต่ Kokkoro เป็นสาย sup นี่ทำไมถึงอัพดาวเยอะครับการสไตล์การเล่นของ Kokkoro เนี่ยเราสามารถจะเล่นเหมือน Kokkoro ตามปกติเลยก็คือเป็นได้ทั้ง sup และเป็นได้ทั้งแท้งนะครับเพราะว่าหลักๆเลยเนี่ย skill ของ Kokkoro เนี่ยจะมี skill นะครับผม skill หนึ่งนะซึ่งจะเหมือนกับ skill Kokkoro ล่าปกติเลยก็คือการกระโดดออกไปทำสร้าง damage ครับผมต่อตัวละครด้านหน้านะครับนะเนี่ยคือ skill นี้ครับทำ damage กายภาพเล็กน้อยแก่ศัตรู1ตนนะครับผมและทำการลดพลังป้องกันเล็กน้อยครับ skill ครั้งนี้จะเป็น action คือ Kokkoro จะกระโดดออกไปโจมตีข้างหน้าและกระโดดกลับเข้าที่เดิมนะซึ่งถ้าเกิดกดโดดกดเท่าที่เดิมนี้แล้วเราสามารถใช้ skill Ocean Heal ได้ครับ Kokkoro เนี่ยก็จะทำการ heal ตัวเองนะครับผมถ้าในกรณีที่ Kokkoro เลือดน้อยสุดนะก็จะทำการ heal ตัวเองครับและจากนั้นเนี่ยก็จะทำการชนแท้งต่อไปได้นะ แล้วก็ skill ถัดมาครับผมก็คือเพิ่มพลังโจมตีกายภาพแก่เพื่อนทั้งหมดนะครับผมปานกลางนะตรงนี้ก็คือเป็น skill โจมตีเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนนะครับ กระปานกลางก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะ ดังนั้นการใช้งานของ Kokkoro เนี่ยก็คือเราถ้าจะให้ Kokkoro เป็นแท้งเนี่ยเราก็ต้องทำการอัพดาว Kokkoro ครับผมให้สูงที่ระดับหนึ่งนะ ทีนี้ Kokkoro ก็สามารถทำหน้าที่เป็นแท้งได้ละแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ Kokkoro เป็นแท้งเนี่ยเราก็สามารถค่อยๆเล่นน้องครับผมเป็นสาย heal ธรรมดาก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าน้องเขา heal แรงมากนะครับผมเพราะว่า skill Ocean Heal เนี่ยมันไม่เคยมี skill ไหนนะที่ออกมาใหญ่พิเศษนะครับนะ skill เลือดทำการ heal นะครับผม HP ให้กับเพื่อนหนึ่งคนที่มีเลือดน้อยใหญ่พิเศษนี่คือไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับผมดังนั้น skill นี้เป็น skill แรกเลยนะครับผมที่ทำอยู่ตอนนี้คือ skill ที่แรงที่สุดแล้วนะโอเคเราไปดูทีมนะครับผมในการเล่นดีกว่านะโดยผมก็จะเอาทีมตีบอสนะครับผม hard กันละกันนะครับเพราะว่าน้องโคเราแค่2ดาวนะให้ไปตี very hard คงไม่ไหวนะครับแต่ให้ตี normal ก็กระจอกเกินนะครับผมไม่ค่อยจะเห็นผลนะ มาอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราจะเอายังไงดี จัดทีมยังไงดีให้มันเห็นผลเอาใครสักคนหนึ่งเอาทามากิไปกันละกันนะครับทามากิมาสร้าง damage นะแล้วก็เอามิยาโกะเป็นแท้งครับและจากนั้นก็เอาใครสักคนหนึ่งมาคอยช่วยเสริมดี เอาเป็น Kokkoro เราทำปกติก็แล้วกันนะเกจจะได้ไวๆนะครับนะหาคนมาคอยเล่นเกจด้วย
適当に頑張る
เราสามารถลง Kokkoro กับ Kokkoro Summer พร้อมกันได้นะครับถือว่าเป็นคนละตัวครับ และก็ stack ที่ได้จากการ
手早く片付けましょう。
buff จากการอ่านในเรื่องของ Kokkoro Summer เนี่ยจะเพิ่มให้กับตัว Kokkoro หลักด้วยนะดังนั้น
攻撃
ยิ่งใครมีตัวละครซ้ำยิ่งดีครับ
わわわわわ。
นี่ครับสังเกตดูเลยครับผมตอนนี้เรามี Kokkoro คอยช่วยนะครับ
次に傷が
buff เกจนะ
猫の手も畳みかけましょう。自分に外しません。
ชิวดีโจมตีไปนะครับ
私の全力です。エンチャントアロー。お役に立ちます。ここが勝負どころにゃ。引っかき回してやるにゃ。隙だらけです。
ตอนนี้ Kokkoro buff โจมตีแล้วนะครับ ปึ๊บนะครับเห็นไหม
会心の怒り。
Kokkoro ทำการกระโดดไปแล้วนะครับออกไม่ทัน
勝利のため、オーシャンヒール、海の恵みです。
ฮิวให้กับทามากินะครับผมฮิวเป็นหมื่นเลยนะนี่แค่เลเวล2นะครับผม2 ดาวเองนะ
光のご加護。助かる。プリン、プリン。プリンにしてやるの。ああ、はい、外しません。
ฮะ
私の全力です。エンチャントアロー。さすがにゃ。えい。
รับโจมตีให้นะครับ ก็วิธีการเล่นน้องโคก็จะประมาณนี้นะครับคือเราสามารถให้น้องโคเป็นทั้ง
足を引っ張らずにできたでしょうか。
sup ได้และเป็นทั้งแท้งได้ตามใจชอบเลยนะดังนั้นก็เลือกเอาได้เลยนะครับว่าอยากจะปั้นให้น้องโคอยู่ระดับไหนนะถ้าจะปั้นน้องโคเป็นแท้งก็ต้องยืนยันว่าต้องทำน้องโค5ดาวนะครับยังไงท่านเกิดท่านไหนที่ต้องการทำน้องโค5ดาวก็ขยันเล่นกิจกรรมนิดนึงนะเพื่อที่จะรับเศษน้องโคมาเยอะๆเพื่อที่จะปั้นน้องโคขึ้น5ดาวให้ได้นะครับ โอเคครับวันนี้ผม HotspringCat ต้องขอตัวลาเพียงแค่นี้นะครับผมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด
日焼け止めを塗っていただいても良いでしょうか。主様のでしたら
Subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
肌を許すことができます。